กล้วยย่างไหมจ้าไม้ละ10 บาทจ้าอร่อยนะ ลองชิมดูได้เลยค่ะ ต้องมีราชากล้วยเย ฉันชื่อกัญญาเกตกองทวีหรือป้ายาขายกล้วยปิ้งชื่อร้านนายกราชากล้วย เดิมทีทำปลาหมึกแปรรูปส่งตามร้านทีนี้ปลาหมึกมันแพงก็เลยหันมาขายกล้วยย่าง กล้วยที่มาย่างขายเนี่ยใช่กล้วยน้ำว้าขายมาประมาณ5 ปีกล้วยย่างไม้ละ10 บาทชุดละ20กล้วยย่างของเราเสียบไม้ย่างเป็นลูกถ้าลูกค้าต้องการจะเป็นลูกหรือต้องการจะทับและตัดเราก็ยินดีบริการทำให้ค่ะ น้ำจิ้มของเราอะ สูตรที่อร่อยมาก ใช้กะทิสดใช้น้ำตาลตะโนดใช้น้ำตาลมะพร้าวมาจากเพชรบุรี ถ้าลูกค้ามาเที่ยวบ้านเพเกาะเสม็ดก็อย่าลืมแวะร้านนายกราชากล้วยตรงข้ามหน้าวัดเชตาขอบคุณนะคะ